โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Over Gamer ทุกคนด้วยนะครับ ไงพี่น้องสบายดีหรือเปล่า ค่าด่านได้กันยัง ลุงได้เรือดำน้ำมาใหม่แล้วก็ช่วยกันฝากเนื้อฝากตัวด้วยโอเคเราไปต่อสู้ครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้ลุงจะมาปั่นไอ้ศรรามใน YouTube ในเฟซนะทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย
คนโดเนทต่อเนื่องนะผมว่าวันหนึ่งมันได้หลายบาทอะ
ไปเรียนดูกดโอนเลยนะกดโอนเลยนะ
ฮะ ไหน
เดี๋ยวกดโอนนะ
ตอนเดียวเดียว เฮ้ยพี่รามพี่รามพี่รามไม่มีปืนพี่รามไม่มีปืน เฮ้ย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 
ไอ้ยี่มัวแต่ศรรามตัด ศรรามตายศรรามตาย
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้ใครทุนให้ศรราม
ไอ้สัส สะใจไปอีกแบบ